โลกเฮามันกะเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง คนเฮามันมองบ่คือกันนั่นล่ะครับ แค่มองกันคนละมุม บ่มีไผผิด บ่มีผู้ใดถูก รถที่เฮามัก รถที่เฮาชอบ ยังมีคนมาซื้อมากมาย คนที่เฮาบ่พอใจ ยังมีอีกหลายคนที่ชื่นชมเขา ร้านอาหารที่เขาบอกว่าบ่อร่อย มีคนคอยต่อคิวกันหลายก็มี กระเป๋าที่เฮาบอกว่าแพงขนาดนี้ มีเงินอย่างเดียวซื้อบ่ได้ ต้องโง่พร้อม คนมากมายยังสั่งจองข้ามปี บ่มีหยังหรอกครับ ที่บ่ถูกใจเฮา มันมีคนอื่นที่ชอบคือกัน มันสวนทางกันนะพี่น้อง จำไว้เลยครับว่าโลกนี้บ่ได้มีแค่เฮา แล้วก็เฮาบ่ได้อยู่โลกนี้เพียงลำพัง โลกนี้มีคนอีกมากมาย มีคนอีกหลาย แล้วก็มีหลายความคิด มีหลายคนที่คิดเหมือนเฮา แล้วก็มีหลายคนที่คิดต่างจากเฮา ในขณะที่เฮานั่งเกลียดคนนั้นคนนี้อยู่ มันก็มีคนเกลียดเฮาคือกันล่ะครับ มันก็มีคนบ่ชอบขี้หน้าเฮาคือกัน อย่าเอาความรู้สึกของเฮาไปตัดสินผู้ใด แล้วอย่าไปคิดว่าผู้ใดจะคิดแบบเดียวกับเฮาตลอดเวลา ต่างคนต่างความคิดครับผม หกบวกสามเท่ากับเก้า แต่ห้าบวกสี่ก็ได้ผลลัพธ์ซ้ำกัน สิ่งที่เฮาคิดอาจบ่ใช่ทางเดียว ควรเคารพในความคิด ควรเคารพในความเห็นต่างของผู้อื่นนำนะครับ จะเป็นการดี ผมมีหยังอยากจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผม หากเฮานำมดดำหนึ่งร้อยตัว แล้วก็มดแดงหนึ่งร้อยตัว ไปใส่ไว้ในขวดโหลแก้วใบหนึ่ง เมื่อวางไว้เฉยๆ พวกมันก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง แล้วก็บ่ได้เกิดอิหยังขึ้น แต่หากเฮานำขวดโหลใบนั้นมาเขย่าอย่างรุนแรง แล้วก็วางกลับไปบนโต๊ะ มดทั้งสองสีจะเริ่มฆ่ากันเอง เพราะว่ามดแดงเชื่อว่ามดดำคือศัตรู ส่วนมดดำก็เชื่อว่ามดแดงคือศัตรูคือกัน มดดำและมดแดงต่างบ่รู้เลยว่าศัตรูที่แท้จริง คือคนที่เขย่าขวดโหล ในสังคมเฮาก็เช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่เฮาจะต่อสู้กันเอง หรือว่าทำร้ายกันเอง เฮาต้องรู้ก่อนว่าผู้ใดเป็นคนเริ่มก่อน ต้องตั้งคำถามอยู่เสมอนะครับ ไผคือคนเขย่าขวดใบนั้นนะครับ ในชีวิตจริงก็คือเช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ฝากเอาไว้แน่รู้ให้ทันนะครับ สังคมสมัยนี้มันเหลี่ยม อย่างที่ผมบอกเอาไว้นั่นล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง เงินมันสำคัญต่อการใช้ชีวิต เงินก้อนหนึ่งแสนบาท เฮาเก็บเงินเดือนละ สองพัน บาท ปีหนึ่งเก็บได้ สองหมื่นสี่พัน บาท ใช้เวลาเก็บเงินประมาณ สี่ ปีนิดๆ เพื่อได้เริ่มธุรกิจในฝัน เช่น ร้านกาแฟเล็กๆ ร้านอาหารตามสั่ง ได้เป็นนายเจ้าของเอง ปัญหาคือ เฮาบ่ได้ใช้เงินหนึ่งแสนบาทไปลงทุน แต่เฮาใช้เวลาชีวิตเกือบห้าปีไปลงทุน เฮาบ่ได้จ่ายด้วยเงิน แต่เฮาจ่ายด้วยชีวิต ยังว่ายน้ำบ่เป็น อย่ารีบกระโดดลงสระ เบื่อชีวิตลูกจ้างแค่ไหนก็ตามนะครับ อย่ารีบร้อนลาออกมาเปิดกิจการ ธุรกิจหรือทำมาค้าขายบ่แม่นเรื่องง่ายเด้ครับ การทำธุรกิจมันมีความรับผิดชอบสูงกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนหลายเติบ ตอนเป็นลูกจ้างเวลางานคือแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แต่เป็นเจ้านายเจ้าของหรือว่าเจ้าของธุรกิจ เวลางานคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันมีเรื่องให้แก้ปัญหาให้รับผิดชอบแล้วก็ให้คิดอยู่ตลอดเวลา บ่มีเวลาจะมานั่งพักหรือนอนพักได้เลย ตอนเฮาทำงานเฮาอาจสู้กับงานหรือเพื่อนร่วมงานที่แย่ๆบ่กี่คน ถ้าเฮาเป็นเจ้าของธุรกิจเฮาก็ต้องสู้กับทุกคนทุกอย่างแม้กระทั่งสู้กับเจ้าของเอง การทำธุรกิจหรือว่าเปิดกิจการเหมือนการว่ายน้ำเลยครับ มื้อนี้ถ้าคุณยังเป็นลูกน้องที่ดีของผู้ใดบ่ได้ มื้อนี้ถ้าคุณยังเป็นพนักงานที่ดีของบริษัทบ่ได้ เป็นไปบ่ได้เลยครับที่คุณจะเป็นเจ้าของร้าน เจ้าของกิจการที่ดีได้ หลายคนที่รีบร้อนลาออกมาเปิดกิจการตามฝัน สุดท้ายแล้วไปบ่รอด ว่ายน้ำในสระยังบ่แข็งแรง แล้วรีบกระโดดลงทะเล มีแต่คลื่นลม มีแต่พายุ มันจะไปรอดได้จั่งใดครับ คนบางคนเกิดในครอบครัวค้าขาย ยังค้าขายของบ่เป็นเลย คนบางคนขายของมาทั้งชีวิต ยังตอบบ่ได้เลยว่าเป้าหมายของธุรกิจคืออิหยัง รู้แค่ว่าเปิดร้านไปมื้อๆหนึ่ง ขายไปวันๆ ดีกว่าเป็นลูกจ้างเขา ก่อนที่จะขี่บิ๊กไบค์ได้ มันต้องเริ่มจากปั่นจักรยานมาก่อน มื้อใดที่คุณเก่งในสายงานที่คุณทำจนชิน บ่มีผู้ใดกล้าจ้าง มื้อใดที่คุณสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณได้รับมอบหมายอย่างดี มื้อนั้นจะมีคำตอบถาคุณอยู่ว่าพร้อมที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือยัง คุณต้องประสบความสำเร็จในอาชีพที่คุณทำให้ได้ก่อน แล้วค่อยออกไปสร้างความสำเร็จใหม่ อย่าเฮ็ดคือคนทั่วไปที่ลาออกไปเปิดร้าน เปิดกิจการเพียงเพราะบ่อยากเป็นลูกจ้างผู้ใด เพียงเพราะเบื่อเจ้านาย เพียงเพราะเบื่อเพื่อนร่วมงาน เพราะถ้าคิดแบบนี้คุณจะต้องพังเหมือนคนก่อนหน้านี้ ถ้ามื้อนี้ยังเป็นลูกจ้างที่ดีบ่ได้ คุณจะบ่มีวันเป็นเจ้าของธุรกิจที่ดีได้ ความสำเร็จระดับโลกหลายคนเริ่มต้นจากเป็นลูกจ้างที่ดีก่อน เป็นเด็กเสิร์ฟที่เช็ดโต๊ะให้สะอาดบ่ได้ ก็อย่าหวังจะเป็นเจ้าของร้านที่ดีได้ แค่โต๊ะเล็กๆยังเช็ดบ่ได้ จะดูแลร้านทั้งร้านได้ทั่วถึงได้จั่งใด เพราะฉะนั้นแล้วรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยก้าวไปในสิ่งที่อยากทำ เป็นลูกจ้างว่ายากแล้ว เป็นนายเจ้าของยากยิ่งกว่า ความรับผิดชอบมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ อย่างไรก็ฝากเอาไว้เด้อ ขอบคุณหลายๆครับ นี่ล่ะพี่น้อง มาเว้าถึงเรื่องน้ำกันเนาะครับเนาะ น้ำเปล่าหนึ่งขวด ราคาสิบบาท อยู่ในเซเว่น น้ำเปล่าราคายี่สิบบาทที่ร้านอาหาร น้ำเปล่าสามสิบบาท ที่โรงหนัง น้ำเปล่าราคาหนึ่งร้อยบาทที่สนามบิน น้ำเปล่าราคาสามร้อยบาทที่ภัตตาคารหรูๆ น้ำก็ยังเป็นน้ำเหมือนเดิม สิ่งที่เปลี่ยนคือสถานที่ บางที่ การที่คุณรู้สึกว่าตัวเองบ่มีค่า อาจเป็นเพราะว่าคุณอยู่ผิดที่ก็เป็นได้ การพาตัวเจ้าของเองไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มองเห็นคุณค่าของคุณ คือการเพิ่มมูลค่าในตัวเอง อยู่ท่ามกลางผู้ที่เห็นค่าของคุณ อยู่ท่ามกลาง อยู่ท่ามกลางผู้คนที่เห็นค่าของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ คุณค่าของเฮาบ่ได้ถูกกำหนดด้วยสายตาของคนอื่น เขากล่าวหาในสิ่งที่เฮาบ่จริง คุณค่าของเฮาก็ยังอยู่คือเก่าอยู่เหมือนเดิม บ่ได้ลดลงแต่ประการใดเนาะครับ ผู้ใดสิมาด้อยค่าของเฮาก็ปล่อยให้มันด้อยค่าไปนะครับ มันเป็นสิ่งที่มันคิดไว้แล้วล่ะนะครับ คุณค่าของเฮาบ่ได้อยู่ที่ปากของมัน มันจะเว้าบ่ดีก็สร้างแม่มันนะครับผม ปล่อยมันไปนะครับ ผู้ใดจะเห็นหรือจั่งใดก็ตาม แต่เฮาเห็นค่าในตัวของเฮาเองนะครับ คุณค่าของคน อยู่ที่ผลของงานนะครับผม ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน แต่ส่วนหลายมันก็บ่เห็นค่าเฮา เฮาก็บ่เห็นค่ามันล่ะพี่น้อง ปล่อยมันโลด ถ้าคนมันสิบ่เห็น ฝากเอาไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเคยใช้หลักสูตรนี้ในการ ดำเนินชีวิตบ่ พี่น้องได้ข้าม ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไปบ่ หนึ่ง งาน สอง เงิน สาม บ้าน สี่ รถ ห้า เมีย โดยสรุปก็คือว่างานเงินบ้านรถเมีย เห็นบ่ครับ มันจะไปตามองค์ประกอบเลย นะครับ เมื่อเฮาเข้าสู่หมวดการทำงานนะครับ หรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัว เริ่มจริงจังกับชีวิตมากขึ้น หมู่ก็จะเริ่มลดน้อยลง แฟน ก็จะเริ่มบ่เข้าใจ กับบางคนนะครับผม แต่บ่ทั้งหมด ครอบครัวเริ่มห่าง อย่าตกใจครับ ธรรมชาติแค่กำลังลดปริมาณ แต่เพิ่มคุณภาพ ให้กับผู้คนในชีวิตของเฮานะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าเป็นหยัง รถโดยสารถึงมี ยี่สิบ ที่นั่ง ในขณะที่รถสปอร์ตมีแค่สองที่นั่งนะครับผม บางเทื่อการคิดต่าง บางเทื่อการคิดแหวกแนวกว่าหมู่ มันก็ ดีนะครับพี่น้อง ถึงว่าบางคนเขามองว่าบ่ดีก็บ่เป็นหยังดอกครับ ความเมื่อย ความล้า แล้วก็ความท้อ มันมีกันซุคนแหละเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะสู้กับมันได้ส่ำใด บ่มีผู้ใดดอกครับ คนรวยทุกคนบ่เมื่อย บ่ท้อ แล้วก็บ่ผ่านสิ่งพวกนี้มา กว่าแต่ละคนจะประสบความสำเร็จ คนเหล่านี้เขาล้วนผ่านสิ่งเหล่านี้มาเกือบจะทั้งหมดนะครับผม ทำงานหนัก นะครับ บ่แม่นทำงานแบกปูนแบกหามอิหยังเด้ครับ หนักก็หนักคนละแบบเด้ครับผม หนักในการใช้ชีวิต หนักในการบริหารกิจการของเจ้าของนั่นแหละครับพี่น้อง เนาะ เมื่อยกันคนละรูปแบบนะครับผม ฝากเอาไว้เลยนะ มันอาจจะเป็นคำที่ แห้งไปสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิ่งที่ผมจะเว้าต่อไปนี้ มันก็คือความจริงนี่ล่ะ ที่ทุกคนบนโลกนี้ก็ต้องเจอกัน บ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งนะครับผม เฮาจะกลัวการสูญเสียทุกอย่างไปเฮ็ดหยัง ในเมื่อทุกอย่างบนโลกใบนี้บ่มีหยังที่เป็นของเฮาสักอย่างเลยตั้งแต่แรก แม้ตั้งแต่ร่างกายที่เฮาฮัก พอถึงเวลามันก็ต้องสละถิ่มคือเก่านะครับผม คนเฮาก็เช่นเดียวกันนะครับ สามีภรรยาเงินทองบ้านรถที่ดินทุกอย่างมันก็ต้องกลับไปสู่หม่องเก่านะครับผม แฟนก็คือกันนะครับ ให้จื่อให้จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ สักมื้อหนึ่งก็ต้องจากนะครับ สักมื้อหนึ่งก็ต้องหนีจากกันคือเก่า บ่จากเป็นก็จากตายนะครับ เป็นสิ่งที่ เว้าแล้วมันก็ค่อนข้างจะหดหู่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ความจริงมันก็คือความจริงนั่นล่ะพี่น้อง เฮาต้องรับมันให้ได้ นะครับผม บางคนก็บอกว่าโอ๊ย คนเฮานั่นน่ะแก่แล้วค่อยตาย บ่แม่นครับ ความตายบ่เลือกคนนะครับพี่น้อง ความตายบ่ได้เลือกว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กน้อยนะครับ บางคนอยู่ในท้องเกิดขึ้นมาก็ตายก็มีนะครับผม ยังบ่ได้คลอดเลย บางคนเกิดขึ้นมาคลอดแล้วก็ตายก็มีนะครับผม หรือบางคนตายในช่วงวัยรุ่น หรือบางคนตายในช่วงที่อายุกลางคนก็มีคือกันนะครับ หลายวงหลายแบบนะพี่น้อง มัจจุราชบ่ได้เลือกว่าคนนั้นเป็นผู้เฒ่า คนนั้นเป็นเด็กหนุ่ม คนนั้นเป็นเด็กน้อยนะครับผม ก็คือเพิ่นเว้าไว้นั่นล่ะพี่น้อง ความตายนี่แขนคอสุกบาทย่าง คือว่านั่นล่ะนะครับผม ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเด้อครับเด้อ ไปไสมาไสอย่าตั้งอยู่บนความประมาท ความประมาทเป็นบ่อเกิดแห่งความตายคือเพิ่นว่านั่นล่ะ ตายไปแล้วก็จักสิไปไสล่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนตายนี่ก็ ทำสิ่งที่เจ้าของอยากทำก่อนนะครับผม ก่อนจะไปถึงจุดจุดนั้น ฝากเอาไว้ในเด้อครับผม ชีวิตมันก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอเราถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเริ่มบ่อยากวุ่นวายกับผู้ใด อยากใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายในแบบของเราเอง บ่อยากสุงสิงกับผู้ใด บ่ต้องแคร์ผู้ใด บ่ต้องมาคอยปั้นหน้าปั้นตา ทำแต่งานหาแต่เงิน บ่ชอบก็บ่ต้องมาคุย เพื่อนบ่ต้องมีหลายก็ได้ครับ แต่เน้นคุณภาพ เอาคนที่เห็นเราเป็นเพื่อนก็พอแล้ว แบบนี้ น่าจะสบายใจกว่าเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ใหญ่แต่โตซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็ยังว่านั่นล่ะ มันก็มีหลายองค์ประกอบหลายปัจจัยหลายหลายสิ่งหลายๆอย่าง มันก็คือตอนเราเป็นเด็กน้อยนั่นล่ะพี่น้อง ตอนเราเป็นเด็กน้อยเราก็บ่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบนี้ ปานใดดอก เราอยากได้หยังเราก็แอ่วเอาโลด เพราะว่าเรายังบ่มีความสามารถ เราก็ได้แต่ขอพ่อขอแม่เห็นบ่ครับ เวลาเราอยากได้หยังเราก็แอ่วเอานะครับ เป็นลักษณะนั้นนะครับ พอใหญ่ขึ้นมา พอหาเงินได้ พอใช้เงินเป็น แล้วก็คือว่านั่นล่ะพี่น้อง มันก็เริ่มมีทุกสิ่งทุกอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประเดประดังกันเข้ามานะครับ สิ่งที่สำคัญมันบ่แม่นแค่การหาเงินอย่างเดียวเด้พี่น้อง สิ่งที่สำคัญในสมัยนี้แล้วก็อายุที่ไล่ๆขึ้นมาเนี่ยบ่ต้องห่วงเนาะพี่น้องเนาะ อายุประมาณสัก สิบเก้าถึงยี่สิบ ถึงว่า สามสิบ สามสิบห้า ไปนี่ หรือว่าถึง สี่สิบ ห้าสิบ ไปเนี่ย สิ่งที่สำคัญบ่ต่างจากเงินเลยก็คือความสุขนะครับผม การบริหารการจัดการความสุข แล้วก็การจัดการกับอารมณ์ของเจ้าของนะครับ เพราะว่าเฮาเริ่มอายุหลายแล้ว เฮาต้องคิดหลายๆ ก่อนจะเว้า ก่อนจะโพสต์ หรือว่าก่อนจะ โพสต์หยังลงไปใน Facebook นะครับผม เพราะว่ามันเป็นเขาเอิ้นว่าแบบ ดาบสองคมนะครับ การระบายมันก็บ่แม่นว่าเป็นการด่าออกไปจั่งหนึ่งนะครับผม บ่แม่นว่าเป็นการเว้านั่นเว้านี่แล้วก็อันนั้นนี่ มันบ่แม่นแบบ มันแค่เป็นของชั่วคราวนะครับ คล้ายๆว่าแบบมีความเครียดมาระบายลงเฟซจั่งซี้ มันก็ถามว่ามันเป็นทางออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ สำหรับผมมันบ่แม่นน่ะ การที่เราแบบ ต้องรู้เจ้าของอะนะครับ ว่าเจ้าของนี่เป็นอิหยังอยู่ เจ้าของคิดอิหยังอยู่ นี่ล่ะความคิดนี่มันสำคัญเด้อพี่น้อง ถ้าจัดการกับความคิดได้เนี่ย มันสิโอเคเดะ ความทุกข์บางเที่ยเนี่ย มันเกิดจากความคิดเนี่ยแหละ อิจฉาริษยา แล้วก็โมโห คล้ายๆกับพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้นะครับ ไฟทะ ไฟสามกอง อุ๊ย ขอโทษนะครับผม ไฟสามกอง ถ้าเกิดขึ้นกับผู้ใดแล้ว ไหม้อย่างเดียว หนึ่ง โลภะ โทสะ โมหะ นะครับ โลภะ โลภนะครับ โทสะโกรธ โมหะคือความหลงเนี่ยพี่น้อง พี่น้องสังจับสังเกตได้เลย ถ้าไฟสามกองนี่เกิดขึ้นกับผู้ใดนะชิบหายอย่างเดียว แต่ปัจจุบันเนี่ยที่ผมได้เห็นหลายๆเนี่ยไฟสามกองมันก็เกิดขึ้นตลอดละหลายๆคนที่ผมเห็นเนาะโดยเฉพาะโทสะนะครับผม ถ้าระงับบ่ได้นี่ยาวเลยพี่น้อง ระบายด่านั่นระบายด่านี่ลงเฟซกันแซวซะเลยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ อ่าก็แล้วแต่วุฒิภาวะของแต่ละคนนะครับ ก็ห้ามบ่ได้ดอกครับผมเฟซเขา เขาเฮ็ดหยังก็เรื่องของเขา แต่ว่าเราก็ได้รู้สันดานเขาว่าสันดานเขาเป็นแนวใดนะครับ โดยที่บ่บ่ต้องยากดอกพี่น้อง เวลาไปสมัครงงไปสมัครงาน บางเที่ยเขาเข้าไปเบิ่งในเฟซเด้ครับ เขาจะเบิ่งว่าการใช้ชีวิตเป็นจั่งใด มักระบายนั่น มักเว้านั่น มักเว้านี่บ่ นี่ล่ะพี่น้อง หน้าเฟซก็คือหนังสือเล่มหนึ่งของเราคือกัน นะครับ นี่แหละสำคัญเลยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเอาไว้แหน่